อ่ะนี่ครับวันที่สองครับงานยอยศยิ่งฟ้า เงียบเหมือนเดิมครับที่เดิมเลยนะแม่ค้าเขาโอดโอยบอกโอ้ย ไอโซนอื่นน่ะนะคนเยอะจริงแต่โซนเนี้ยคนเงียบมากเลยช่วยมาเดินโซนนี้หน่อยได้ไหมคะ มันเงียบจริงๆค่ะของกินก็เยอะแยะนะคะแม่ค้าจะตายอยู่แล้วค่ะ เออ นะงานยอยศยิ่งฟ้าแอดมินว่าจะไปซะหน่อยวันนี้ นะ เออ เราจะไปรีวิวซะหน่อยนะครับ งาน โอ้ดูสิฮะ เขาก็ไปแต่ตรงที่มันเป็นโซนไฟไฟแหละแอดมินว่านะ ไอโซนเนี้ยโซนที่มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะโซนวัดสตึกวัดอะไรสักอย่างหนึ่ง ปรากฏเงียบกริบเลยพ่อค้าแม่ค้าง่อยเงาเลยนะครับ เออ เรียกลูกค้าหน่อยฮะเอามามาลูกค้าลูกค้ามามามาช่วยอุดหนุนแม่ค้าตรงนี้หน่อยเร็ว งานยอยศยิงฟ้าเนี่ยนะ เออเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้คึกคักทุกโซนใช่ไหมมันเยอะไปหมดอะตลาดมันเยอะไปหมดโอ้ยไม่รู้กี่โซนต่อกี่โซนเยอะแยะไปหมด นะครับ อืม มันก็ต้องมีโซนที่มันเงียบเหงาอย่างเงี้ยแต่ถามว่า แม่ค้าโซนที่มันเงียบเหงาอย่างเงี้ยแล้วเขาจะอยู่ได้ไหมล่ะ มันก็ต้องกินทุนขาดทุนขาดทุนไปเรื่อยๆเนี่ยคนดูคนอะไรก็ไม่ได้เยอะเลย แอดมินก็ต้องเอามานำเสนอให้เป็นอีกช่องทางหนึ่ง เห็นไหมแอดมินช่วยผู้คนช่วย <coughs> พ่อค้าแม่ค้าเห็นไหม เออ นะครับ เนี่ย ใคร ไปเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้าก็กรุณาไปช่วยซื้ออุดหนุนแม่ค้าตรงโซนนี้กันหน่อยนะอย่าไปแต่โซนคนเยอะๆนะฮะ เออ เนี่ยครับแอดมินต้องมานำเสนอให้ให้ดูไง อืม นะไม่ใช่ว่าแอดมินเนี่ยรับงานมารับงานมา มาด้อยค่ารัฐบาล เออ จะมาด้อยค่าทำไมเนี่ยเอาความจริงมาพูดกันดีกว่า ใช่ไหม นะถ้าเกิดแอดมินไม่นำเสนอเนี่ยแล้วทุกคนจะรู้ไหม ใช่ไหมฮะ เออ มันก็ต้องนำเสนออย่างเงี้ยแหละ นะครับถ้าไม่นำเสนอคนก็ไม่รู้อะนะคนก็หลงแต่หลงแต่สื่อว่าโอ้โหงานมันดีนะงานมันยิ่งใหญ่นะงานมันคนเยอะ แต่สื่อไม่นำเสนออย่างนี้ไง นะ ฉะนั้นต้องช่วยกันต้องช่วยกันนะครับ <coughs> เออ นะไปซื้อกันหน่อยมีมีทั้งหมูย่างมีทั้งไก่ย่างนะมีทั้งเครื่องดื่มโอ้โหสารพัดเลยเนี่ยมีประมาณสิบกว่าร้านเนี่ยตรงเนี้ย แม่ค้าก็นั่งง้อย เลย นะครับเออ นะให้ โอ้ถ้าแต่ถ้ามีลุงตู่นะแอดมินว่านะอยู่ตรงไหนก็ขายดีอ่ะเพราะมันมีคนละครึ่งไง คนละครึ่งอ่ะคนมันก็ไปซื้อไปหมดอ่ะ ใช่ไหม มันก็ยังพอได้คนละครึ่งคนละวาก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะก็โครงการดีๆแบบนี้ไอ้เศรษฐามันไม่สานต่อไง มันจะไปคนละหมื่นหนึ่งอ่ะ เออ มันจะไปอะไรวะเงินดิจิตอลหมื่นหนึ่งอ่ะเออ แล้วประชาชนอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะได้อ่ะ ก็ไม่ได้สักที ก็รอกันไปสิรอกันไปเมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้จนงานมันจะหมดแล้วนะ เออ <laughs> นะฮะจนงานมันจะหมดจะเกลี้ยงแล้วยังไม่ได้เลยหมื่นหนึ่งอ่ะนะโอ้สงสารแม่ค้าจังขาดทุนย่อยยับพังพินาศเลยครับท่านผู้ชมฮะ นะ โอ้ย แม่นะยุคเศรษฐามันทำมาหากินลำบากลำบากนะ เออ นะ มีอยู่มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนี่มันยากมันลำบากลำบนเหลือเกิน นะครับทำไมมันเป็นอย่างนี้กันเนาะเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย นะเอาก็ต้องมาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พ่อค้าแม่ค้าเนาะ เออเอาไปช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับ นะจะได้อยู่ดีกินดีนะ โอ้ดูสิฮะนั่งขาดทุนขายสองวันแล้วเนี่ยขาดทุนมาสองวันแล้วเนี่ยเหลือกี่วันเนี่ยนะโอ้ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ